สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับที่ดินแปลงใหญ่นะครับของตัวอำเภอบ้านไร่เป็นโฉนดนสสี่จโฉนดคุดแดงนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็ รวมเนื้อที่เนื้อที่เต็มทั้งหมดนะครับผมเจ็ดสิบสองไร่สองงานเก้าสิบหกตารางวานะครับผม ราคาขายที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับผม ตัวที่ดินก็จะตั้งอยู่ที่อยู่ ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ นะครับ นี่คือมุมหน้าแปลงที่ดินนะครับผมก็จะติดกับถนนลาดยางนะครับผม นี่นะฮะ นะครับลองดูรูปนะครับผม ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะฮะ นะครับอันนี้คือรูปมุมสูงนะครับผมของแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ถนนเส้น สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับส่ง หรือว่าถนนจะออกเส้นถนนตองสาม สามสาม นะครับผม ก็จะห่างจากถนน เส้นสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเข้ามาก็ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับผมก็จะห่างจากถนนเส้นสามสามสาม อยู่ที่สามกิโลเมตร นะฮะ ที่แปลงนี้ก็จะถึงบ้านไร่นะครับก่อนนะครับก็ จะห่างจากตัวบ้านไร่อยู่ที่เจ็ดกิโลเมตรนะฮะ นะครับที่ดินก็จะมีฝาย ฝายใหญ่นะครับคืออยู่หลังแปลงที่ดินนะครับผม ไฟฟ้านะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือมุมแปลงด้านหลังของแปลงที่ดินเห็นไหมครับ
ก็จะติดฝายใหญ่เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็ สวยนะครับผมนี่ฮะเป็นฝาย ฝายด้านหลังเห็นไหมครับ เป็นฝายก็จะมีอ่า คลองชลประทานระบายน้ำออกนะฮะด้านบนด้านข้าง นี่นะครับ ตรงนี้คือมุมท้ายแปลงที่ดินนะครับผม เป็นฝายใหญ่เลย นี่ฮะ ครับถัดตรงมุมด้านข้างฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางทิศเหนือนะครับผม ด้านข้างฝั่งทางทิศเหนือ ฮะ อันนี้เราก็จะขยับไปเนี่ยฮะมุมท้ายแปลงนะครับผม นะครับ น้ำนี่ดีมากเลยนะครับ แปลงนี้นะครับผมสำหรับลูกค้า ที่อยากได้ที่ดิน สวยๆนะครับผม น้ำดีจริงๆครับที่ดินแปลงนี้ เห็นไหมครับ จะมีขุดร่องน้ำให้เป็นน้ำที่ฝายเข้าไป นี่ฮะ ฝั่ง ฝั่งที่เป็นฝายตรงนี้ก็อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับผมน้ำอยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ นี่ฮะ เห็นภูเขาด้านหลังฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าทิศตะวันตก ของแปลงที่ดิน มุมด้านข้างฝั่งซ้ายมือก็ จะเป็นฝั่งทางทิศใต้นะครับผม ฝั่งขวามือก็จะเป็นฝั่งทางทิศเหนือนะฮะ อันนี้คือมุมแปลงที่ดินนะครับ เห็นไหมฮะเจ้าของที่ดินก็ได้ทำเป็นคลองเป็นคลองเป็นเส้นเส้นเส้นไว้ น้ำไม่ขาด คือน้ำจะใช้ได้แบบทั่วแปลงนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราก็ จะขยับมานี่ฮะ ก็จะเป็นเส้นคันแดนของแปลงที่ดินนะฮะเห็นเส้นเป็นรอยอยู่ไหมฮะ ตรงกลางกล้องนะครับผม มาถึงต้นไม้แห้งแล้วก็จะ ขึ้นไปทางถนนลาดยางเลยนะครับผม นะครับ ก็จะมีรอย เขตคันแดนอยู่นะครับผม นี่ฮะ เหมาะสำหรับทำรีสอร์ทนะครับที่ดินแปลงนี้สำหรับลูกค้าที่อยากจะ ได้ที่ดินสวยๆไปทำรีสอร์ทนะครับแปลงนี้ก็แนะนำนะครับ เพราะว่าก็ เป็นทางที่ว่าเข้าออกได้หลายเส้นได้หลายเส้นทางนะครับผมที่จะเข้าแปลงนี้นะครับผม นี่คือฝั่งทาง ขยับมาเป็นทิศเหนือนะครับผม นะฮะของแปลงที่ดินนะครับผม นะครับ เนี่ยคือทางที่เราจะเข้ามา จากหมู่บ้านทับหลวงนะครับผมเข้าแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ภูเขาฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาเส้น ถนนเส้นสามสามสามนะครับผมถ้ามอง อ่ามามองยืนหน้าแปลงก็จะเห็นเป็นถนนใหญ่อยู่นะครับผม นี่คือร่องระบายน้ำ นี่ฮะคือวิวฝั่งทางทิศตะวันออก ถัดด้านข้างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งทางทิศใต้นะครับผม นะฮะ เส้นนี้ก็สามารถที่จะเข้าตัว เส้นถนนสามสามสามได้เหมือนกันนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะทำสั้นนิดนึงนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผม แดนนะครับผม นะฮะ แปลงที่ดินก็จะมาสุดตรงหัวมุมโค้งตรงกลางนี้พอดีเลยนะครับผม กลางเห็นไหมฮะมุมโค้งตรงกลางนะครับ ก็จะมาสุดตรงนี้นะครับผม ถือว่าที่ดินแปลงนี้ก็ติดหน้าถนนลาดยางยาวเลยนะครับผมกว้างเลยนะครับ เป็น ที่ดินแบบผืนใหญ่มากเลยนะครับผม ราคาที่ดินนะครับผมท่านใดสนใจก็มาต่อรองกับเจ้าของที่ดินเองเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปแปลงนะครับ แปลงเต็มแปลงใหญ่เลยนะครับผมเนี่ย นี่ก็ลักษณะที่ดินที่ถนนลาดยางก็จะยาวประมาณนี้ ฝั่งทิศเหนือทิศใต้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น รูปวิวด้านล่าง ที่เป็นวิวยืนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ที่จะอยู่ด้านล่าง นี่นะฮะ อันนี้ผมได้อยู่ตรงกลางแปลงนะครับผม นี้ผมยืนอยู่ตรงกลางเลย นี่นะฮะ ลองดูพื้นราบนะครับผม พื้นราบก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ นี่คือฝั่งทิศตะวันตกนะครับผม นะฮะ ที่ดินแปลงนี้ก็น่าจะถูกใจ กับลูกค้าท่านหลายคนนะครับผม คลิปนี้ผมอาจจะทำสั้นนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ